อลินนะเบียร์ชอบแขกก่อน
แน่นอน
แคะโทเทมไฟอะไร
ก็ดูแล้วแต่ละคนเล่นกันไม่ได้ออกกันสักคนเดี๋ยวเบียร์พา
อืมเดี๋ยวไปลิน ออกกันสักคนเดี๋ยว
ลุง
ออกก็ได้
พลอยรู้ว่าลุงอยากเล่นมุกใช่ไหม
เออแต่อ่านแม่งไม่รู้
อ่านไม่ตกมุกอ่ะ
เออ เบียร์มันต้องแคะลิ้นมันไปแคะโทเทมไฟทำไม
ต้องขอโทษนะที่อ่านโง่อะ
ครับไม่เป็นไรครับไม่มีรูอิน เบียร์มึงแอบอะไรวะ
ตัวอะไรอะปืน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 
แมว แมวเราไม่มาเลยเบียร์
แล้วลุง
โอ้เดี๋ยวมันจะมาเร็วๆนี้แหละ อะ
ปืนปืน
แมวมาเหรอเมื่อกี้แมวกูบั๊กเหรอ
หมา เดี๋ยว
ไม่แมว
กระทืบเครื่องเห็นคน
จริงไหมเนี่ย
จริงปะเนี่ยดูแล้วดิ
มันกระทืบเครื่องตรงไหนวะ
ตรงที่เบียร์ปั่นเมื่อกี้
อ๋อ ไอ้ที่กูอยู่นี่มันในอ่านนี่หว่าไม่ใช่เบียร์ ไอ้ที่อ่านมันก็นั่งเงียบไม่บอกกูสักคำเลยนะ
สโนแมน
สโนว์แมนป้าเนี่ยนั่งอยู่กูเนี่ยมึงไปเสร็จแล้วไปลานประหารต่อเลย
อย่าเบียร์ไปขอบ้านหน่อยแล้วรีบไป
เออไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวนะมีกระทืบเครื่องเห็นผลด้วยเหรอวะ หายละ
เป็นทางพอใช่ไหม
ใช่
โอเคโอเค
อ่านบันใกล้เสร็จแล้วก็เอาเชือกมาคล้องคอก่อนนะ
อุ้ย พลอยเดทฮาร์ดแล้วตัวพุ่งแล้ว
ไม่พอเดทาไม่ได้พอติดหลอดเหลืองอยู่
ติดตัวพุ่งแล้วลุง
ไม่พลอยติดหลอดเหลืองอยู่อะพุ่งเหรอ
ใช่เพราะยังงงอยู่เลยว่าทำไมพลอยติดเดทฮาร์ด ตัวมันพุ่งเข้าไม้เลยมันยกมือพุ่งเข้าไม้เลย
อ่านปืนมาว่ะทำไงดีวะ มันต้องเห็นเราแน่เลยอะเอองั้นเราไปดีกว่านะ
คอยลงเลยปะ
พอติดรอนเหลือเดทแทไม่ได้อะ
อ่านมันไปไล่มึงวะ
มือมันยกอ่ะตัวมันพุ่งไปข้างหน้า
อ่าใช่ใช่
อะ
คือมันขยับแต่มันหลบไม่ได้
เอฟเฟกต์ตลบไม่ได้
คือจะบอกว่ามันทำท่าแต่ไม่หลบ
ไม่
ใช่มันจะทำท่าแต่มันหลบไม่ได้
ใช่หลบไม่ได้ พลอยติดหลอดเหลืองอยู่ไง
เกมโคตรกากไอ้เหี้ย
ไม่พลอยติดหลอดเหลืองอยู่
ไม่คือจริงๆแล้วอ่ะเออพอเข้าใจ
มันเข้าใจ
อ๋อพอเข้าใจแล้วไม่แต่ถ้ามันหลบไม่ได้อยู่แล้วเดทาตอนนี้มันไม่ได้เหมือนของเก่าไงของเก่ามันพุ่งหลบ
แล้ว
อันนี้มัน
คือความคิดของพลอยของพลอยก็คือว่ามันนึกว่ามันจะไม่มีท่าเลยไง
อ๋อ
ไม่คิดว่ามันจะยกมือแต่ว่าใช้ท่าไม่ได้
อ่ะฮะ
กดบ่อยอะ
เอออ่าแล้วมันซ้ำพลอยปะ
โดน ทำไมเดจาวูวะพลอย
ปืนเขาต้องแค้นอะไรพลอยมาแน่เลย
เดี๋ยวแทง
เบียร์กับพลอยปั่นเครื่องไหนอยู่เมื่อกี้ งั้นเราไปปั่นบนบ้านต่อกันนะ ดีป่ะเราจะโดนโซนป่ะวะไม่โดนหรอกมั้ง เฮ้ยเบียร์กด Dead Hard ได้
ก็อยู่กับพลอย
เลย
เบียร์กด Dead Hard หรือว่ามันฆ่าโซ่นะไม่ตามไม่ตามเบียร์
ไม่ตาย
พลอยลากมาบ้านกลางมีสองตัวเลยเนี่ยเบียร์จะแตกกันนะเบียร์หลอดอะหลอดอะ
เบียร์ไอ้นี่อยู่ฮิวอยู่
ถ้าพลอยลากมาบ้านกลางมันต้องเลิกสักคนแล้วที่นั่งอยู่สองคน
เบียร์เบียร์ ไม่ได้
ตึก แม่งโยกตัวหลบ
ขาวขาว
เออปล่อยมัน ให้มันมาหาเรามั้งมันจะได้ไม่เบื่อ ทันหรือว่าเสาขาวอะไหนวะ
คอยกดปังย่าตลอดแทบไม่ขึ้นเลย
เสาทำไมเนี่ยถอนเสาแม่งก็ย้ายเสาอยู่ดี
สาวโคตรใกล้
เออ
เสาใกล้ มีใครอยู่ใกล้พลอยปะ
โดนยิงแล้ว
killer
โอเคกูไปช่วยพลอย เดี๋ยวมึงมาทางนี้ด้วย อ้าวแคมพลอยเหรอ
อืม
เห็นเบียร์เหรอ
เบียร์แล้วด้วย
แล้วกูยกพลอยมามันก็ซ้ำพลอยอยู่ดีสิวะ แต่ก็ต้องยกแล้วปะ ไล่พลอยอยู่ดี ไล่พลอยอยู่ดี เออ อ่ะกูบอกกูเบียดขนาดนี้มันต้องแขวนกูก่อนแล้วเพื่อนเออกูเบียดขนาดนี้มันต้องแขวนกูก่อนแล้ว
เครื่องฝั่งนี้ไม่มีเลยเหรอ
เฮ้ยใครมาเดินอยู่ข้างหน้ากูเนี่ย เบียร์มันไปเต่าหนูแทนแล้ว
เกลียดตรงนี้จังเลยเสาแม่งติดกัน
มันติดกัน
แล้วก็เห็นพลอยอีกแล้วด้วยเนี่ย
เอามัน ไม่ให้ไม่เห็นในคนถอนเสาอะเห็นในคนถอนเสาอะ <laughs> เอาแคมผมอยู่แคมผมอยู่ เฮ้ยแต่ไปไล่พลอยว่ะเฮ้ยมันกระทืบเครื่องเห็นพลอยแล้วทั้งนั้นอะ เห็นพลอยแล้วชิบหายแล้ววิ่งไปไกลเลยพลอยต้องวิ่งแล้วชิบหายแล้วไม่ทันแล้วแน่ใครก็ได้ไปบล็อกพลอยที
ทำไล่กู
นั่นมึงเหรออ่ะ
เออกลับไปแล้ว
เดี๋ยวแล้วไม่รู้ไล่ใครนะ แต่มันเป็นเบียร์
กลับไปแล้ว
สรุปเขาไล่ใครเนี่ย
เออเขาไล่ใครแน่พวกงงไปหมดเลยเนี่ย
เมื่อกี้มันยิงกันไง
มันสุดจะเดทฮาร์ดอีกจะเดทฮาร์ดทำเชี่ยเหรอ
ตอนได้ยินเสียงคนร้องเลยเลยวะ
มีไว้หน่อย
ไหนพลอยอ่ะ
เอา
อันนั้นอ่าน เบียร์อดทนไว้เบียร์ปืนนี่มันแคมเราทำไงดีวะเนี่ย
เห็นพลอยแล้ว
ได้นานอยู่ได้นาน
พลอยเราไปช่วยเบียร์ที่พายแล้วทำไงนะเห็นพลอยแล้วเนี่ย
ไปอ่านแล้ว พอปักปูนไม่ได้เลยเพราะว่าพอจะปักอะมันกระทืบเครื่องเห็นพลอย
ดีอยู่เนี่ย กลับไปแล้วนะเบียร์มันกลับไปแล้วนะ
หลุดนะหลุดจากอะไรนะ
เออ อยู่น่าจะซ้ำเบียร์คิดว่า
ยังไม่ตามเบียร์มานะ กลัวมันจะหา
เขาเห็นพลอยแล้ว เนี่ยพอกระปักบูนแล้วเขาเห็นอีกแล้วอะ
พวกเรามันไม่น่าด้านไปหรอวะเบียร์ ลากมาทางนี้เลย ดูดิมันจะเปลี่ยนเป้าไหมไม่ก็ไม่เปลี่ยนเป้าอยู่ดี
มีอีกเสาหนึ่งตรงหออาหารเบียร์
ทันแค่เหี้ย เฮ้ยติดลมไอ้เหี้ย เอาแขวนกูก่อนด้วย
โหเฮียมีตรงนี้เลยด้วยวะกู
ใช่เสาโคตรใกล้
เบียร์ไปช่วยลุง
อ้าว พลอยต้องหนีก่อน
คอยหนีอยู่
ปืนเหี้ยนี่มันแคมป์ เฮ้ยเหี้ยกดผิด
กูเกลียด perk นี้จังเลย มันหลบไม่ได้
เห็นใครวะน่ะชิบหายแล้วแตก เอื้อเบียร์แตก
อ่านช่วยลุงได้เปล่า
มันกลับมันกลับ
มันกลับมันไม่แขวนเบียร์มันไม่แขวนเบียร์มัน รอผมตายก่อน
ลุงจะตายแล้ว
ไม่แต่ไม่มีใครช่วยผมเลยทุกคนเจ็บหมดเลยอ้าวชิบหายอ่านตายคนแล้ว
ชิบหายแล้ว
ไม่แขวนดูดี มันจะรอผมตายก่อน
ลุงขอโทษขอช่วยไม่ทัน
เออไม่เป็นไรพลอยไม่มีทางมาช่วยผมทันเดี๋ยวพลอยเจ็บอยู่ด้วย
อัน
อ่ะ
คานไปตรงตะขอลุง
เออคานไปตรงขอกูเพราะขอกูมันหายไปแล้ว
มันแกว่งตรงกลางแทน
ตอนนี้เสามันใกล้เกิน
ใกล้มาก
ใกล้แบบเบียด
อยู่กันสี่เสาอะ
เบียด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 กันหมดเลยเสาอะ
ไปหาเบียร์ป่ะ
หา
คนจีนอีกแล้ว ไม่มีคนประเทศอื่นเล่นนะกูมั่นใจ
ใครจะไปเล่นนะเกมกากเลย
เกมเหี้ย เปลี่ยนเกมกากเบื่อ
ในตู้มันเห็นปะถ้าเกิดแอบอะใน
ไม่เห็นครับไม่เห็น เฮ้ยอ่านทำได้ไงอ่ะ ไม่อ่านทำได้ไงเมื่อกี้งงมากเลยอ่ะ
ทำไง
มึงโดนยิงแล้วมึงกดพับไม้ทันได้ไงวะ
ไม่รู้
กูเห็นเป้ามึงขึ้นโดนยิงแล้วแต่มึงยังเอามือไปพับไม้ได้งงมากเลย ไล่พออยู่ไล่พออยู่พอยังจะแตกอะ แตกแล้วพลอยอ่ะ
โอ้โหยิงโดนอีก เกิน
ฉันหินมันเตี้ยด้วย
เตี้ยเฮียอะไรสูงเท่าไม้เลยเนี่ย
เฮ้ยพลอยปืนมันยกเป้าได้แล้วเดี๋ยวนี้ มันเงยหน้าได้ตอนเนี้ย ชิบหายแล้วทันปะวะอันทันเว้ย
ฝากความหวังไว้ให้คนที่มีพี่เบิร์ดปั่นแล้วจริงๆ คนที่ไม่มีพี่เบิร์ดต้องหนีอย่างเดียวอ่ะ
อ่านนะ เบียร์มีพี่เบิร์ดอะ
ใช่ก็คืออ่านต้องหนีอย่างเดียว
แต่มันน่าจะเห็นอ่านนะเพราะอ่านระเบิดเครื่อง อ่านสูบบุหรี่มันเห็นบุหรี่มึงว่ามันนะ นั่นไงเห็นบุหรี่จริงด้วย เอาติด เรียบร้อย อ่านแตกแล้ว ไม่น่าแขวนนะดูจากการเล่นอ้าวแขวนว่ะ เฮ้ยเบียร์ต้องลงท่อแล้วแหละสงสัย
เดี๋ยวพ่อบ้านเล็กแล้วป่ะ
เอามา
แต่ว่า killer แขวนใกล้บ้าน ใกล้มากใกล้แบบระยะแบบใกล้มาก
เออ
เอาแล้วเบียร์ระเบิดเครื่องด้วย
ไม่ไปหรอกมั้งน่าจะกลัวมาช่วยอ่านผมว่าน่าจะอยู่แถวๆไอ้อ่านนั่นแหละ
แล้วติดหัวใจไม่มีอ่ะ
อ้าวเออ
มันไปหาเครื่องกระทืบป่ะ
ไปหาเครื่องกระทืบเลยแต่เบียร์ระเบิดเครื่องโชว์มันต้องเดินไปเครื่องเบียร์ดิทั้งนั้น
มันเป็นระเบิดเสาขาวอะพลอยไม่แน่ใจว่ามันจะบอกตำแหน่งเครื่องไหมหรือแค่ได้ยินเสียงกรี๊ด
อ๋อเมื่อกี้เบียร์ไม่ได้ระเบิดเหรอ
ใช่
อ๋อโอเคงั้นไปไม่ถูกหรอกเพราะเสาขาวมันไม่เห็น มันต้องเป็นล็อกมือของไอ้เนเมซิสถึงจะเห็นไอ้แมวกลับมาหาเบียร์ เบียร์ตรงนั้นมันเนียนจริงเหรอวะอ่านพุ่มสูงกว่ามึงยังไม่เนียนเลยนะ
เบียร์ใส่แมวมาเหรอ
ใช่เบียร์ใส่แมวมา
จะมาหายอ่านแทนแล้วเนี่ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงหัวใจตรงไอ้อ่านอะ
แม่อ่านมีแทงหลอง แต่มันเห็นเบียร์ อ้าว มันเห็นเบียร์แล้ว เบียร์มันจะวิ่งไปขอบแบบเลย ให้ไม่มีเสาแขวนแน่เลยเนี่ย เอ้ยแต่เสาแบบนี้มันใกล้ดิเบียร์
ให้มันอยู่ไกลห้องนี้ให้มากที่สุดไงมันจะได้ลงได้
ปัญหาคือมันเดินไวเบียร์ <laughs> เสาอยู่ข้างหน้าเบียร์แล้วเนี่ย
จะรู้ไหมเนี่ยว่ามันโผล่ตรงไหนเนี่ย
ก็ต้องดวงไง
เออก็ต้องดวงแล้ว
เอาฝั่งนี้กัน
ไม้บ้านเล็กยังอยู่ปะ อยู่นี่ว่ะน่าจะพอได้แวบหนึ่งอะ
โอ้
ถ้าเป็นพอเขาไม่สนใจไม้แล้ว killer อะพอเป็น killer ก็หาห้อง
ไม่หมายถึงถ้าเกิดมันเดินทะลุบ้านเล็กมาแล้วท่อเกิดฝั่งไอ้อ่านเนี่ย ที่ผายมันเห็นมึงก่อน
อยู่ฝั่ง killer
อ่ะมันท่ออยู่ฝั่งโน้นนี่เฮียโคตรซวยเลยอ่ะ
สวยเกิน
นี่มันมั่นใจมากเลยนะว่ามันจะต้องไล่อ่ะทัน ซึ่งมันรู้แน่ๆว่ามีท่อบ้านเล็ก
ไม่มันเห็นอยู่แล้วไง killer เห็น
ก็ใช่ไงมันรู้แน่ๆแต่มันมั่นใจมากว่ามันจะต้องล่าได้มันไม่เก็บสองแบบนอนไว้ไง
เออ ไม่หรอกมันกะมันคงกะแบบเห็นท่อเปิดแล้วยิงไอ้อ่านแล้วดึงไว้ก่อนนะแล้วค่อยเดินไปปิดท่อไป ใช่ไหม
อืมไม่อะ แต่ละพลอยคือไม่
อ่ะแล้วมันไปไหนเหรอ
เพราะว่า พลอยแค่รู้สึกว่าท่อมันจะเกิดตรงไหนก็ได้ไง
อ๋อเออก็จริงนะ
ไอ้ถ้าเกิดเสียงเมื่อ่กี้ยังไงก็ยิงไม่ทัน
เดี๋ยวไม แล้วตัวมันไปไหนแล้วปืนอ่ะ ไอ้อ่านหนีมาเปิดประตูแล้วเนี่ย
มึงต้องได้ออกแล้วนะเว้ย
หรือประตูมันไกล
ไม่รู้ เอาโฮปหนีมา
เอออ่านมันมีโฮปด้วยเนี่ย แล้วมันปิดท่อไปแล้วโฮปก็ติดเนี่ยเอ้า
เอาว่า
วะ มาแล้วแหละเดี๋ยวโดนยิงเพื่อนออกไปเลย
กลับไม่ทัน
หรือประตูมันไกลวะ
เออ เออประตูน่าจะไกลมันน่าจะไปผิดประตูปะ ฮะเขามีไลท์บอลด้วยเหรอ
มีใครอ่านไฟฉายมาเหรอ
เอออาจจะไปฉายมา อ๋อพลอยมันยิงไวเพราะว่ามันมี Save the Best